โอ้คุณตีป้าว่าได้เนี่ย เบิ่งปลาเพิ่นจังหน่อย โอ้บ่ลดบ่เต็มอัดแน่นเอียดอยู่นะ ปลานะ
อะไร
ปลา โอ้เสบียงอ่ะ โอ้ ได้ฮอตปลาสะโด เอ๊ะส่งไหนครับเนี่ย สีดัง ใส่มือเท้ายามือไป หรือว่าไปใส่เฝ้า
ใส่มือเลงยามเช้านั่นแล้ว
โอ้
หาเป็นข้าวเนี่ยตัวเองนะ
โอ้ ไปหาเอาจากซี่น่ะ <laughs>
มาจมขึ้นรถซาเล้ง้
โอ จึงจมขึ้นซอย
หวานก็มีบอกชื่อ
บ่บ่เอายังบ่เอาเยอะ ผู้เฒ่าเป็นเบาหวาน
ไม่เป็นเหรอ
กินเป็น
ได้ได้เราบอกอะไรได้
โอ้มื้อหน้าสิเข้าไปเก็บนำก่อนนะ <laughs> หารายได้ครับ ฟ้าไปขายของติ ตลาดใดตลาด นัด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  นัดห้องบงติ หรือนัดนี่ไม่ไรนี่ วังล่อง วังรู วังมน <laughs> เหรอ โอ้
จันเลย จันไปเนี่ย
หึเมียนตีบ่แม่นวังคารตีมื้อนี้
วันอังคารไม่ได้เอก ฮะ วันนี้วันอย่างไง
อังคารเหรอ
อังคารที่อังคารต้องร้องแล้วนัดนะ โอ้ยเฮ็ดจังไงล่ะ โอ้ยหลงมาได้เหรอ
<laughs>
หลงผมที่ท้อ
โอ้ไปน้ำกอนี่เต็มเบิดน่ะคนนะ
โอ้ยรำคาญ
<laughs> บ่ต่ำกว่าสิบอะแต่ละมื้ออะ
เฮ็ด เฮ็ดจังที่บ่ได้สับกันเลยเนี่ย
นี่แหละ เลี้ยงแถวสับลาดเหรอ
ได้ทุกคนจะมาปากอะไร
<laughs> ก็มีผู้ใดแด้บ่ใดแด้น่ะ
เนี่ยดีก็ได้ว่าเถอะ
เมียดีก็ได้ เมียบ่ดีก็ได้ <laughs> แต่สิได้น้อยแด้
ก็กินปลาใหญ่ออกนั่น
นั่นแหละป้าป่าใหญ่อันนั้นน่ะ เล่นของใหญ่อย่างเดียว
กินมาแต่ไหนหัวจอยนะ กูได้เจอแกจากมือให้เนี่ย ดูแข่งกับแกนี่เนี่ย
เบิ่งในกระสังเลยเด้อ โอ้ สิบ่แห้งลงเร็วจังติที่หน้าน้ำอ่ะ
แข็ง
ฮะ
แข็งแห้ง
บ่ โอ้ เก็บโล หรือโลขึ้นแล้วล่ะ อันนะ เอา บ่มีเบ็ดมาติดกับเพื่อนก็ท้ายเอาเพื่อนนี่น่ะมาลุ้นกับเพื่อนนี่น่ะ
เนี่ยเบิดแล้วคนเดียวเบิดไฟเนี่ยแล้ว
เบิดละที ซ้ำวะเนี่ยสนะ
ล้อแบตรถบักเอเอาแล้วจะเอารถมาลากไม่เอาไม่มาห้อมเอาเบ็ดมาห้อมมาแค่ไง
โอ้
เอก็ได้ ได้แรงได้แรงอันนี้ได้แรง
บอกเรียกไปไปสิ
ฮะ
ไปน้ำที่สายับ
ไม่ต้องไปไม่ได้ไปวะ ไม่ใช่ได้ไป
ตกล่างนะบ้านลูกแก่เรีย
งมหาบ่พอลินะ
อู้น้ำแห้งคนเนาะ
<laughs> อื่นนี่เล่นไปทำก้อนหน่อยเนี่ย
ความบวกกับเบี้ยวแล้วก็
นะ น้ำแห้งนี่ยิ่งไรเด้อ แมวอ่ะ โอ้อย่าว่าลิแมวก็ได้ แมวรวยก็มีลิ
ก็น้ำอยู่ที่ไหนจ้อย นี่ดิ อยู่ตรงหัวกับมันนะ
ปลาสะดวกกิน <laughs>
แต่ไปเล่นเอาอะ ยังไงอะ อืม
เอ๊ะมันกัดเล่นหรือกัดกินเหรอ
กินเนาะ
กินดิ
ติดเบ็ดนี่อยู่มาบ้านนี่พักเดี๋ยว เออ
ตุ๊บไปเลยวะเครื่องตัว
เดี๋ยวกูน้ำลังเนาะ
เนาะ ต้องเร็วให้เร็วกว่ามันเนาะ
เดี๋ยว
เร็วกว่ามันบ่ได้ดอกล่ะ
อยู่ในน้ำ
นั่นน่ะ
ของอยู่ในน้ำ
สู้มันดอกว่ะ
ไปลงแล้ว มันออกได้เนี่ยขยับขยับเข้าไปหน่อยขยับเข้าไป
บ่
เอาไปก้อนหน้าของผม วางเหนียวเยอะนะ
<laughs> หน้าไผหน้ามันเลยวะจองไว้อะ
มาเหนียวแล้วขยับไม่ทิศจะคืบ แบ่งกันหน่อย
เออเออ
ตีบ่ได้ของ
ครับ
ตีมันแม่ย่ำเหนียวย่ำนะ
โอ้ แม่แม่แม่บอกให้เนาะ
นะ
แม่แม่บอกให้แล้ว
กินกินจากสองคันพร้อมกันเนาะ
แล้วเมื่อเช้านี้ตาย้ายไปใส่ดังมันไปขายมันจู้โอ้โหเดี๋ยว
เดี๋ยว
บ่ปลาตะเพียน
ไปเป็นไปเป็นนั่นไงนะ
ปลาตะเพียน
ไปเอาเอาไปเอาเอาเอาโป้ง
อาจัดพวกอ่ะ
เออ สองตัวสามตัว
เอาปลานี่มีจงอางเด้อ
โอ้
ไล่ยังติ ก็หาลูกก่อนเด้อ
นี่เลย ดูดีๆมันก็เห็นมันมาฮอตที่ละ
บ่ เอ้ามื้อนั้นวังหน้าฝนน่ะเข้าป่าผู้เดียวอ่ะ บ่รู้อ่ะ นึกว่าบ่มี บ่ได้ระวังหยังแล้วยังเข้าไปโดยโดยโดยผู้เดียวอ่ะ
ร้อยข้ามมือเดียวนะฮอดอ่ะ
บ่
ร้อยข้ามแรก
โอ
มาได้แล้ว
้ อืม โอ้
มือเดียวนะฮอดเอาเลยโอ้ยเจ๊งที่ไต
โอ้เทื่อหน้าต้องเอา มีดเอา เข้าไปนำ โอ้ นึกว่าบ่มีวะนี่
โอ้ปลามีบ่มีบ่มีแล้ว เอาโป้งลุ้นทันเด้นะ ลุ้นทันลุ้นทัน นอน นอน
เลื่อยมานอนนำติ
นอนเป็นตัวเนี่ยเนาะ เราทำไปสั่ง ตั้งคนตั้งหนีแล้วเนาะ มันขึ้นจากน้ำไปสั้นมันขึ้นจากน้ำมันสั้นมาขึ้นนู้น
อืมข้ามฟังขึ้นมาหาเขาเดียว
ข้ามฟังห่างพอดี เจอกันพอดี
อืม
ตั้งคนตั้งไปแล้วเนาะ
โอ้ <laughs> เสียดาย
แล้วเราข้ามกับเปิ้ลให้ตกดิ เกิดมันเห็นเรา
แม่น
ไปเปิ้ลอีกดิ มันโทรศัพท์เจ้าดิ นะ แม่ขึ้นมาหาวะ เอาแล้วเป็นลูกเปี้ย
หมอ
อันเถอะ
โอ้ยแย่กันแล้วล่ะ
ตะวันบุมีเมียเนาะ ร้อยเข่าเบ็ดมาส่ง
ว่ากับพูดเอา เอาหน้าเอานะรถอะ
บ่เนี่ยบ่
เออหน้าเอานะ ถึง
บ่
มาไปนะ
ไปเฮ็ดหยังมาครับเนี่ย ไปเฮ็ดหยังมา
หากินไหม
<laughs> หาปลาเตี๋ย โอ้ได้ไล่บ่ล่ะ เอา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  เอา เอา
มันใส่คนเสียนะ
ขึ้นผิดทางแล้วนะ โอ้ เอาเอาเปลี่ยนถอยออกมาละออกไปนั่นล่ะ แง่ไข่มดมดแดงน้ำตี ได้พอโลป่ะ แง่ไปกินหรือไปขาย ขาย
ให้ไปกิน
โอ้นึกว่าเอาไปขาย
โอ้ยจะไปหากินบางเที่ยงนี่นึงไง
เนอะ ดีว่าได้กินอ่ะ
หา
บ่ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนจัง ขึ้นเก็บผักกันนะที่เป็นลม
เป็นผมเข้าไปนี่เป็นลมกลางป้าเลยเนี่ย
ยังเลยนะสามพันสี่ไปนะ วันก็ไหลนั่นนะสามดอกอยู่นะ แต่สีไม้นี่นะสีเปิดไม่ได้ว่า
ฝาครอบเครื่อง เอาดีนะเฮ็ดเป็น เตาก็ได้กันนะ <laughs> ย่างกุ้งย่างปลาได้สบายเลยนะ
หมูแดงกับหมูแดงแม่ด่วน
ประมาณ
ขอเธอขอหมูแดง
ได้ได้จากหาง มดแดง
หมูแดงสามอัน
โอ้บ่ต้องเปิดก็ได้
ว่า
คันมันหันยากอะ
เพราะว่าเอาด่วนบ่เอาแม่ออกไร
อืม อืม
นี่เอาไปเอาออกบ้านฮะ
ครับ
บ่เปิดเบิ่ง
บ่ได้เอาแป้งบ่ได้โอ้แป้งก็เอามาแต่บ่ได้เฮ็ด
เปิดเบิ่งไหมสิไทยอะ
ฟ้าวฟ้าวกลับบ้านบ่แล้ว มันก็สิกัดผมเอาหั่นนะ <laughs> ยุ่มผมเฮ็ดจั่งใด
ให้เป็นผู้กินหนังก่อนนะก็คือยัง
แต่เขาเอาใส่หั่นเขายัง หั่นเนาะ เอาเอา
อาวุธเทียบ
เอา
ดู
ปาดเกือบโลพุ่นวะเนี่ย
ถึงบอกเอาได้หรือยัง
เอาเอาเอาวะวะ สองตัว
สวมไข่เลยโอ้โห
ของหายากอะ
หมุดแดงลักตรงเนี้ยบนมาเทีย
อย่าเอาทิ่ม
ที่เอาไปออกบ้าน โอ้ได้หลายเติบกว่ายังหมุดแดง
วันนี้เล่นของสูง <laughs>
ขึ้นเขาก็ขึ้นสุดยอด
เนาะ
เห็นบอกว่าฟ้ากว่านะ
เข้าเลยเขาเขานั้นดิ
เห็นบอกนะเห็นโคกโคกกว่านะ เนี่ยที่มีต้นไม้ห่างๆไง
เนี่ยเขาเขาซื้อไปเนี่ย
เออเออเออเห็นบอกนะ นั่นแหละนะตรงนั้นนะขึ้นเก็บ
เนี่ย อ๋อครับ ขึ้นไปพุ่นตีปลายวะ
เออ
ยอดวะ
เนาะอย่างที่มีต้นไม้ห่างๆนะ
อ๋อ
โคกนะ ทำมาโคกนะที่บ่มีปลาสาง
ครับ
มันมีแต่ปลาจิก
อืม ปลาอย่างเกาะ ปลาจิต
ปลาจิกต้นจิก
ปลาจิกโอ้
จิกต้นหาง
ต้นจิกนะบ่
บอกตอนยังไง ไปได้หรอบอกกินตอนยังอ่ะ ไหลแห้งอย่างนี้มันเนี่ยก้อนหินน้อยเนี่ย
ปลาโดหรือเปล่า
จากละ
บ่แล้ว โดนคาบแลนบ่คายเลยแล้ว
บ่
นั่นเป็นป่าอื้นนะมาครับแล้วเนี่ยป่าบูที่ มันก็ได้ป่าบู ถ้าป่ากายบ่หยุดนะ
เอาปลาปลาบูกินเนื้อเนื้อสดเลย
กินนะมันก็ได้ตัวนึง
โอ้ กินเบิดอะเนาะ
เนี่ยคืนเนี่ย ดึงแล้วก็หยุดเนี่ย ตอนนี้ไง
พอที
โอ้ปลาคอมันก็ตระกูลเดียวกันปลาโดดิ
อืมอยู่ไปเรื่อย
แต่ปลาโดมันให้กว่า
เมื่อวานนี้ดึงไปตั้งไกลกว่านอกว่ะยังไม่อยู่นะไม่เอานะ ลากไปอ่ะ หยุดไปซิ
ติดขี้ข้างมัน <laughs> บ่กินคักเด้อ ปากมันน้อยๆนึงมันเป็นดิ
โอ้งี้
ไง
อ้ามาที
บ่
ปากน้อยจำกล้าคุณเนาะ
กามมันใหญ่ ปากน้อยแต่กามใหญ่ฮะดิ
หัวกินไม่ได้ละ หมูมีชิ้น
เอ๊ะแข้วมันบ่คมจังติ
เขียวที
อืม พวก ปลาล่าเนื้อนี่แข้วมันต้อง
ไอ้เพชรตรงนี้คนย้ายไปพุ่นดิ
คมจัง
อ้ายอย่าดึงไปพุ่นเดี๋ยวนะเมื่อวานเนี่ย เนี่ยเรือผู้แพ้เนี่ยมันขวางไม่ได้เดี๋ยว